เรียน ท่านผอ.สายันราชวัฒน์ ประธานศูนย์ประสานงานสถานศึกษาโพธิ์ทะเล 02 เรียน ท่าน พี่วันชัยบุญเสริม เรียนท่านพี่ ณรงค์ฤทธิ์จุลพันธ์ แล้วก็พี่ๆนะครับพี่สาวนะครับแล้วก็ น้องๆนะแล้วก็ลูกๆนะ แล้วก็หลานๆนะครับที่รักทุกคน วันนี้ก็ เป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ ปลื้มใจ แทนหลานอุนะ เสาวคนธ์ชื่นเทศนะผมทีก็เรียกไอ้อุมั่งหลานอุมั่ง นะครับผมเองก็ใช้สรรพนามแทนตัวเองก็ไอ้อุมาตลอดว่าอา นะครับ ก็ด้วยวิถีทางราชการ นะ เรื่องการย้ายนะอยู่ตรงไหน เรามีความประทับใจ 100% นะเราก็จะอยู่ตรงนั้นนาน นะครับเสร็จแล้ว ถ้า อยู่ตรงที่นั้นนะมีความประทับใจยังไม่ถึง 100% นะ วิถีทางราชการนะในฐานะ เป็นสายครูผู้สอน นะครับก็ต้อง เปลี่ยนแปลง วิถีการดำรงชีวิตนะในการปฏิบัติหน้าที่ราชการก็ไป ยังสถานศึกษา ที่เราต้องการจะไปพัฒนาการศึกษาให้กับลูกหลานของเรา นะครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียน นะครับ วันนี้ก็ ขอแสดงความดีใจกับหลานอุ๊นะครับในฐานะที่ อยู่กับ ศูนย์ประสานงานสถานศึกษาโพธิ์ทะเล 01 นะครับไอ้เจ้าอุ๊เองก็มีความสามารถ ในเรื่องมนุษยสัมพันธ์นะครับเป็นพิธีกร เกี่ยวกับกิจกรรมลูกเสือ กีฬานะครับแล้วก็ได้รับบ่มเพาะนะครับจาก ครูพิมรวีนะครับแล้วก็ ครูวรินทร์นะครับที่ เทรนนะให้เป็นพิธีกรของงานสมาคมผู้บริหารการศึกษาและผู้ประกอบวิชาชีพครูทะเลมาโดยตลอด แล้วเสร็จแล้วไม่ว่า กีฬาของสวปจิตเขต2นะครับ อุก็ช่วย ทางกีฬาเพศวอลเลย์บอลนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ มีความประทับใจ ให้กับ วงการนะราชการครูเรานะครับโดยเฉพาะ โพทะเล01นะก็ จริงๆแล้วก็ เสียดายนะก็อยากให้ ช่วยงานที่ ของโพทะเล01นะครับแต่ด้วยที่ทางราชการที่ผมเอ่ยไปเมื่อตะกี้นี้นะก็เสร็จแล้วก็มาอยู่ที่ โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยนะครับก็มีผอ.สายันราชสวัสดิ์นะแล้วก็พี่เพื่อนน้อง นะ ของคุณครูนะก็ ผมให้กำลังใจให้กับหลานปุ๊นะครับแล้วเสร็จแล้วไม่ว่าอยู่ตรงไหน ก็ขอให้ ปุ๊นะยึดเด็กนักเรียนเป็นที่ตั้งนะครับโดยเฉพาะ ถ้าดูทางโซเชียลนะที่เรา เห็นกันนะก็จะมีรูปในหลวงรัชกาลที่ 9เป็นครูใช่ไหมนะขอให้ ช่วยสอนเด็กให้เป็นเด็กดีนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ไอดอลในการทำงาน นะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะในประเทศไทย ยุคปัจจุบันนะก็ขอให้ ลูก ยึด ของแนวในการเนี่ยปฏิบัติงานการศึกษานะเป็นคุณครูผู้สอน ก็ขอให้ดูในหลวงรัชกาลที่ 9 นะเป็นไอดอล โดยเฉพาะสงคราม โง่เขลาเบาปัญญา หรือสงครามยากจนนะในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ก็เป็นแบบอย่างนะที่ดีที่สุดในโลกนะที่ท่าน พยายามนะที่จะให้คนไทย ฉลาดเฉลียวนะรู้ทันฝรั่งมังค่าทุกเรื่องเนี่ย นะเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยก็ดีนะที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าลูกศึกษาจริงๆเนี่ย นะมีกลุ่มนายทุนต่างชาตินะที่จะ มาทำลาย ล้างนะผมขอใช้คำพูดนี้นิดนึงนะผมชาตินิยมนะไม่มีความสุขไหน เท่ากับเกิดเป็นคนไทยอีกแล้วในโลกนี้ นะแล้วก็ประเทศไทยเป็นแผ่นดินทอง เสร็จแล้วเรามาเป็นคุณครูนะก็ยึดเด็กนักเรียนที่ เขาโง่เขลาเบาปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ดูแคลนนะครับคือหมายความว่า ชาวสติปัญญาในการเสพสื่อ ทุกเรื่องนะสื่อสมัยใหม่ สื่อสมัยเก่านะอย่างเช่นทุ่งน้อยก็ เป็นประวัติศาสตร์นะที่เป็นโรงเรียนที่ใหญ่เนี่ย และเสร็จแล้วก็ได้รับ ความอนุเคราะห์นะที่เป็นตึก4ชั้น นะ ของโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยเนี่ยนะก็ได้รับความ เมตตานะจากหลวงพ่อนงนะครับแล้วเสร็จแล้วที่รุ่นเปิด เปิดพิธีนะคือเปิดทำการอาคารเรียนหลังเนี้ยนะก็ได้มาร่วมทำบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอให้หลานอุ๊นะ ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่นะเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะลูกนะแล้วเสร็จแล้ว อุ๊ก็มีของดีอยู่ในตัวนะก็เรื่องมนุษยสัมพันธ์นะเรื่องความสามารถ ในตัวของลูกนะก็เป็นที่ประทับใจของพวกเรานะสังคมราชการครูอำเภอทะเลนะแล้วก็ของสพพิจิตร เขต2นะเสร็จแล้วก็ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลานอุ๊นะครับแล้วก็ ขอให้ลูกตั้งใจ รับใช้ชาตินะทางด้านการศึกษานะ แล้วเสร็จแล้วก็มีปัญหาเล็กน้อยหรือปัญหามากนะพวกเราก็คุยกันนะเพราะว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นนะเสร็จแล้วก็ เมื่อคุยเสร็จแล้วถ้ายังไม่ประทับใจก็ให้อภัยนะเสร็จแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่นะตรงนี้นะอาดีก็อาจจะเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ช่วง120 วันนะอยู่กับท่านผอ.สายรัตน์สวัสดิ์นะเดี๋ยวหลานอุ๊มีความสุขนะแล้วก็เจอพิธีกร นะน้องๆนะ ลูกๆนะที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยเนี่ยนะลูกก็จะมีความสุขนะครับและเสร็จแล้ววันนี้ พี่วันชัยบุญเสริมนะพี่ณรงค์ฤทธิ์จุลพันธ์แล้วก็พี่ๆนะพี่สาวนะแล้วก็เพื่อนๆซึ่งเป็นผู้แทน ของพวกเรานะมาให้กำลังใจลูกนะก็คือมาส่งตรงเนี้ยนะลูกก็จะประทับใจ ไปตลอดกาลนะยังไงก็120 วัน ได้รับเทคนิคนะจากผอ.สยารัตน์สวัสดิ์นะเธอก็ประทับใจแล้วนะแล้ววันนี้ก็ ทีมงาน จากโรงเรียนบ้านไทน้ำนะที่เป็นพี่และเพื่อนของอุ๊นะก็มาส่งนะเรื่องเพราะเป็นวัฒนธรรมนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอพร หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อโต วัดทุ่งน้อยนะแล้วก็พระพุทธรูปประจำสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยนะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะที่ หลานอุ๊ เคารพนับถือนะจงประทานพร ให้หลานอุ๊นะเสาวคนธ์ชื่นเทศมีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในชีวิตนะแล้วก็ นึกถึงสิ่งใดนะทำงานการศึกษานะเป็นคุณครูเนี่ยก็ขอให้ได้วิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาลและวันนี้ลอตเตอรี่ก็จะออกนะก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่ด้วยครับ
อีกครับ แล้วก็เรียนท่าน เดชาโพดีนะครับนะ ประธานศูนย์โพธิ์ทะเล01นะครับ แล้วก็ผู้ นะตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไทยน้ำนะครับ อันนี้ก็แล้วก็พี่ๆผู้บริหารนะทั้งพี่ณรงค์พี่วันชัยนะครับ แล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับนะที่มาร่วม ส่งนะหรือมาแสดงความยินดีกับ ครูเสาวคนธ์ ชื่นเทศวันนี้นะครับนะ นี่ก็เรา เห็นชื่อเห็นตัวตนแล้วก็จริงๆก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะอยู่ในโพธิ์ทะเล นะ0201มานะหลายปีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง แล้วก็ไม่เป็นห่วงอะไรทั้งสิ้น เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า เป็นคนมีความสามารถมีความรู้หลายๆด้านนะเพราะฉะนั้นก็ นะถึงจะ มีเวลาเมื่อกี้พอเดชาก็บอกแล้วอีก120วันก็โอเคเนาะ ก็ยังดูแลกันไปก่อนเนาะเพราะว่า ของเราก็จริงๆแล้ว นะ โรงเรียนนี้ก็เหมือน ถ้าเมื่อก่อนหลายๆปีก็คือจะมีผู้อาวุโสเยอะนะตอนนี้ก็ขยับขยายไปหมดแล้วก็คือมาผมมานี่แหละ ก็เปลี่ยนกันหมดทีละคนสองคนสามคนสี่คนไปเรื่อยนะก็จะเหลืออีก 3-4 คนประมาณนั้นก็หมดแล้วครับก็จะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันหมดแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น วัยรุ่นนะเป็นชุดใหม่ นะเขาเรียกเหมือนเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะเพราะว่าไม่มีผู้อาวุโสต่อไปก็จะมีแต่รุ่นราวคราวเดียวกันนะอันนี้ก็ นะยินดีนะครับนะยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็ต้อง ขออภัยนะครับนะในการต้อนรับอาจจะไม่สะดวกอะไรต่างๆก็ต้องขอ อนุญาต เพราะตอนนี้จริงๆก็จะมีคิวอีก มี3คนนะเพิ่งมา1คน แล้วก็เดี๋ยวจะมาจากเพชรบูรณ์อีก1นะแล้วก็จะมาจากอะไรแม่ฮ่องสอน แต่นั้นเป็นการศึกษาพิเศษได้ข่าวว่า เรื่องยังไปถึงแค่กรุงเทพอยู่เลย คงจะว่าสิ้นเดือนนี้จะได้มาป่ะแต่เป็นคนอะไร บางรายนะก็อยู่บางราย อีกคนก็อยู่ท่าบัว นะก็บ้านอยู่ท่าบัว ก็จะเป็นเหมือนก็เหมือนเข้าพื้นที่นะส่วนใหญ่ก็จะมาพื้นที่ นะอันนี้ก็ นะประมาณนี้นะครับนะก็มันก็ไม่รู้เนาะมันก็เป็นอาจจะเป็นล่าช้าจากโครงการของมาตรฐานของสพท.หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะทุกปีที่ย้ายก็คือเขาจะเสร็จตั้งแต่มีนากันแล้วนะครับ แต่ปีนี้เขาบอกให้เสร็จภายใน30 เมษาแล้วให้เดินทาง15 วัน มันก็จะคงจะได้ทันนะ นะเพราะว่าทุกปีที่เราเคยรับย้ายก็คือ นะต้นเมษาเขาก็มาเลยนะเขาย้าย ออกมาจากพื้นที่กันแล้ว นะอันนี้ก็เป็นระบบตรงนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ต้องประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับนะทุกท่านนะครับนะที่มาร่วมแสดงความยินดีวันนี้ครับครับครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการ สายยาลาสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งน้อยพิพัฒน์โสพลวิทยานะคะและท่านผอ.เดชาบัวดีท่านประธาน ศูนย์ประสานงานสถานศึกษาทุ่งทะเล01รวมทั้ง พี่เพื่อนน้องทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้เสียสละเวลามา แสดงความยินดีกับโรงเรียนใหม่ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ฟังท่านผอ.ทั้งสองท่านแล้วรู้สึก ปลาบปลื้มภูมิใจและจะนำ ทุกๆคำพูดนะคะที่ผอ.ทั้งสองท่านได้กล่าวไว้นะคะมาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและโฟกัสที่เด็กนักเรียนเป็นสำคัญนะคะจะทำงานให้เต็มความรู้ความสามารถอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านผอ.เดชาพูดไว้ นะคะพูดถึงในหลวงรัชกาลที่9คือหนูยังจำทุกคำที่เคยมีขออนุญาตกล่าวถึงผอ.ลักษณ์และท่านรองยศพลจิตเกื้อกูลนะคะกล่าวไว้ว่าข้าราชการคือข้ารับใช้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็จะปฏิบัติตาม ท่านรัชกาลที่9นะคะเป็นครูที่ดีของแผ่นดินค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีเป็น
เขาต้องมีพวงมาลัย เขาต้องมีพวงมาลัย
ตัวเนาะ
มีดาวเรืองเป็นให้เป็นสสอนาคต
สายผู้สอน ต่อไป นี้ก็สอบผู้บริหารนะลูกนะ แต่เราสอบแล้วล่ะ เตรียมงานมาเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรก็กันเองกันเองไม่เป็นไรแล้วครับกันเองนี่แหละ
ก็นี้นะครับ รู้จักกับผมครูพิมพ์วี
บ่อยใช่ไหมคะปาร์ตี้กันบ่อย
ตรงนี้นะครับ
ไม่ยากถือคนเดียวได้ เออไป อยู่ด้วยกันนะถือนะถือ ถือนะก่อนนะ
ดีมากประเทศเนี่ยคุณพิมพ์ต้องมีคนสวยใช้ได้ เดี๋ยวมาปาร์ตี้ใหม่ อยู่เฟสเนี่ย ปาร์ตี้กันบ่อยเลย
มันจุดนั้นเนี่ย
นอน นะ ครูพิมพ์มาตั้งแต่พิมพ์จุกอะก็ จุกมาไม่เคยย้ายไปไหน มีพี่จ่อยอะ ไปตีเมืองเพชร
ไม่ต้องส่ง
จุกไม่เคยถาวร
ไม่ต้อง พิมพ์
ครูพิมพ์ก็มาตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์มา
ตอนเช้าสวัสดีพี่แล้วก่อนมี
ครูอะ
อ่ะลุงมาดิ
มองเท้าซ้ายเดียว
ลงได้เหมือนกันนะ
เออ ใกล้หน่อยจะได้ใกล้ กล้องค่ะมองกล้องกล้องเยอะ
ถามเขาเลยเขาบอกว่า เอาเงินดีกว่า
ลุง
ตัวแล้ว
ทอง5 บาท
ไม่เห็นค่ะ แบงค์20ปะเนี่ย
แบงค์20ปึก
ใส่ซองด้วยไม่ใช่
ดีนะพ่อเขาเตรียมมา แม่ พ่อเตรียมซอง
ไม่ได้
เลยเอา
จริงปะ แบงค์500
กด
น่าจะเป็นซองเปล่า
ป่าปะเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ออกแล้วกันแล้วจะตกลง
เดี๋ยวพี่จักรไปส่งให้
ไม่ได้เอาคืน
โอเค โอเค ก็ได้มีโอกาส การเรียนแล้วก็กับลูกชายพี่อะไร เราก็บอกให้เดี๋ยวไปสอนผมว่า
ไม่เรียน
20เป็นปึกให้
ได้ค่ะ
กลับไปนะ